ซอสคือเหมือนนั่งอยู่ที่เมียงดงอ่ะแบบไว้ตายกุ้งดีมาก อันนี้คือเรียกได้ว่าเป็นเมนูดังของเขาเลยนะ หวานหอมกลมกล่อมมาก ถ้ากินแบบนี้ตาย
ไม่มีน้ำตาลไม่มีคาเฟอีนลดคอเลสเตอรอลดีต่อสุขภาพ
ตายแล้วตายอีก ขนาดคือคับมือมาก
คือเห็นแบบทุกคนแบบต้องออกมาช่วยเหลือกันตลอดเลยแบบภาคเอกชนหรือว่าอะไรเงี้ยต้องออกมาช่วยเหลือกันตลอด
นั่นแหละ แต่ภาคนั้นยังนิ่งอยู่ Hi ทุกคนสวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะเรา
เข้าสู่การเป็นสายเกาหลีที่เต็มตัวแล้วค่ะทุกคน
วันนี้เราต้องขอขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีของเราก็คือ นี่ หุยทุกคนร้านนี้โบขอขึ้น IG เขาให้ประมาณ 10 รอบ ทุกคนดูเขาส่งมาเยอะมาก อันนี้คือมีสวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าใครอยากสวัสดีปีใหม่ใครเนี่ยสามารถสั่งชุด gift set นี้ได้เลย หุยดีมากอ่ะ ยังไม่บอกเลยว่าร้านเขาคืออะไร ร้านเขาคือชิมชิมนะทุกคนเป็นพวกแบบปูเอ้ยกุ้งดองอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนดู มันเยอะมาก ถ้าชิมชิมดูอยู่นะคะ ขอขอบพระคุณอย่างมาก เราจะกินให้หมด ถ้าเกิดว่าใครไม่ทันนะคะ ที่โบเคยอัดร้านนี้นะทุกคนเดี๋ยวโบจะ insert คลิปให้ก็คือคลิปนี้นะทุกคนอย่าลืมไปตามดูกันได้ แต่ว่าวันนี้โบจะมากินแบบนี้อีกรอบเพราะว่าร้านนี้คือเขามีเมนูใหม่มา ซึ่งเดี๋ยวเราไปจัดจานกันก่อนแล้วก็มากินกันเลยค่ะทุกคน ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราสวัสดีกันไปแล้วเมื่อต้นคลิปนะคะโอ้โหนะคะเหมือนแบบ วันนี้เราจะมาอันยองฮาเซโยกันนิดนึงนะคะ เราจะมีความเป็นเกาหลีสูงมากเลยนะคะ วันนี้โอ้ยคือแบบ
ทุกคนโบเคยดูม็อกบังเกาหลีแล้วมันเป็นแบบนี้เลย
คือโบกำลังหาแบบหาหนักมากว่าอันนี้คืออะไรที่เขาเป็นแบบสีแดงๆเอามาใส่แบบเนี้ยและได้ข้อสรุปจากร้านชิมชิมอันนี้คือปูดองซอสเผ็ดอันนี้คือปูม้าดองซีอิ๊วอันนี้คือหอยแครงดองซอสเผ็ด อันนี้คือกุ้งดองซอสเผ็ด และอันนี้คือกุ้งดองซีอิ๊วกับแซลมอนดองซีอิ๊ว จะบอกว่าเคยกินแล้ว2เมนูนี้ แต่ตรงนี้คือไฮไลท์ก็คือเป็นเมนูใหม่ที่เขากำลังทำขึ้น เราค่อนข้างที่จะแบบว้าวนิดนึง เพราะว่าเราเป็นสาวกของแบบม็อกบังเกาหลีอะแล้ว เฮ้ยแต่มันยังไม่หมดนะทุกคน มันมีอีกอันนึงก็คือเป็นข้าวปูโป๊แต่เดี๋ยวทำให้ดู ขอชิมอันนี้ก่อน ว่าไปว่าไป หอยแครงของเขาเป็นหอยแครงสุกแล้ว และเอาไปดอง ซอสคือ ซอสคือเหมือนนั่งอยู่ที่เมียงดงอ่ะแบบมีความหวานเค็มแต่เป็นหวานเค็มที่ไม่ได้เค็มจ๋าขนาดนั้นหวานเค็มไปด้วยกันแล้วก็จะมีกลิ่นซึ่งไม่แน่ใจว่าอันนี้คือกลิ่นพริกของเกาหลีหรืออย่างไรหรืออย่างใดหรือยังไง จะมีความเป็นเอกลักษณ์มากอ่ะไม่รู้ว่าคือกลิ่นพริกหรือว่าซอสอะไรสักอย่างเขาบอกซอสเผ็ดเกาหลีอันนี้คือกุ้งซอสเผ็ดอีกเช่นเคยถ้าเป็นซอสเดียวกันเนี่ยจะบอกว่าอร่อยมาก ใช่ ไว้ตายกุ้งแบบกุ้งดีมากกุ้งมีความหนึบสู้กับฟันกึบกึบเลยอย่างที่บอกน้ำดองอร่อยก็คือจบอุ้ยอร่อยมากเลยอ่ะอันนี้คงไม่ต้องพูดถึงแต่ขอกินหน่อยหิว กุ้งดองซีอิ๊วไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วร้านนี้หอมซีอิ๊วกำลังดีกินเล่นได้เพลินๆไม่กินกับข้าวก็อร่อยต่อไปคือทีเด็ด คือการที่เขาดองซีอิ๊วอ่ะเขาไม่ได้ดองเข้าเนื้อแบบขนาดนั้นอ่ะแล้วของของเขาคือมันหนึบสู้ฟันอ่ะมันกลืนกินความดองเข้าไปแล้วมันก็หนึบหนึบอ่ะมันดีมาก ขอสาหร่ายอันนึง นี่แค่เริ่มต้นนะ นี่คือข้าวปูโป๊ะจับ โอ้โห มันข้าวญี่ปุ่นแท้ 100% อันนี้คือเรียกได้ว่าเป็นเมนูดังของเขาเลยนะอันนี้เป็น ปูม้าดอง นี่เขากินกันแบบนี้ โป๊ลงไปโป๊แบบนี้จากนั้นยังไม่จบไข่ดอง ไข่ดองนี่ไม่แน่ใจว่าให้เอาน้ำดองลงไปหรือเปล่า แต่อย่าเลย เอาเท่านี้พอ นี่ไข่ดองทองคำเขา แค่นี้เขาก็กลายเป็นข้าวหน้าปูโป๊ะ จากนั้น ลืมมันต้องใส่อันนี้ลงไปด้วย เขาเรียกว่าอะไรสาหร่าย แบบนี้ จากนั้นเอางามันเขาคือจะกินยังไงก็ได้นะแล้วแต่โอ้โห จากนั้นนี่งาเขามีแถมงามาด้วย เอ้ยเออใช่ถูกแล้วน้ำมันงานี่ อ่ะโอเคเสร็จแล้วเราจะมากินข้าวหน้าปูโปกัน ก็คือเป็นข้าวหน้าปูโปกับทุกอย่าง เฮ้ยมันน่ากินมากเลยอ่ะเอาเลยนะ เอาเลยเอาเลย
1 2 3
ทุกคนเคยคิดว่าแบบก่อนที่จะกินลงไปอ่ะ เคยคิดถึงรสชาติก่อนปะแบบว่าคิดว่ารสชาติต้องเป็นแบบนี้แน่ๆแล้วเป็นแบบนั้นเลยหวานหอมกลมกล่อมมากเค็มแบบพอดีแบบเค็มอ่อนๆ แนะนำให้กินทุกอย่างรวมกัน
หมายความว่าในหนึ่งคำต้องมีสาหร่ายต้องมีไข่และต้องมีปู
ตายถ้ากินแบบนี้ตาย
อือหือ
โอ้ยมากขอขึ้นไอจีให้รอบนึงปิ๊งอีกรอบนึงปิ๊ง ปิ๊งกล้องนี้ด้วยนะ ทำแบบนี้นะ กุ้ง อย่างนี้ โอ้ยคำนี้ตายแน่ มันหอม มันมันอันนี้เป็นชาข้าวบาเล่ไม่มีน้ำตาลไม่มีคาเฟอีนลดคอเลสเตอรอลดีต่อสุขภาพกุ้งยังเคี้ยวอยู่เลยนะคือเขาสู้กับฟันนานมากเขาแบบอืออ่ะอืออ่ะกันเนี้ยดีมาก
โอ้
ไม่มีรสชาติมีแต่ความหอมของข้าว
คือเหมือนเขาจะรู้ว่าถ้าเกิดว่าเรากินมื้อนี้คือคอเลสเตอรอลเราเกินแน่นอน
เขาเลยให้ชานี้มาด้วย คำนี้นะคะเตรียมตัวตายอีกรอบนะฮะ ตายแล้วตายอีก นี่ก่อนเลย เอานี่ก่อนเลย เขาแกะมาให้เหรอ โอ้ขอบคุณค่ะ จิ้ม หลุดออกมาเลย ว้าว เหมือนกัน ปูดองซีอิ๊วคือเหมือนกัน เดี๋ยวมาลองอันนี้ก่อน อันนี้คือปูเผ็ด โอ้โหรู้แล้วกลิ่นคล้ายๆคล้ายๆพริกที่ใส่ในกิมจิเหมือนกินเข้าไปคล้ายๆกิมจิรสชาติอะนะ โอ้โหรักการที่แบบ รัก energy เขาในการที่แกะปูให้เราแล้วให้เราดูดอย่างเดียวแล้วเข้าไปเลยอร่อยเกินคำบรรยายอะ ดูนี่ ว้า อุ้ยมีความเผ็ดเล็กๆนะใครที่กินเผ็ดไม่ได้นะน่าจะเผ็ดแต่ถ้าคนที่กินเผ็ดก็จะแซ่บ
อือหือ
ที่เห็นม็อกบังหลายๆช่องกินคือรสชาตินี้ใช่ไหมถ้าใครนึกไม่ออกนะทุกคน กลิ่นคล้ายกิมจิจะมีความกลิ่นประมาณนั้นแต่ว่าไม่ได้ขนาดนั้นนะแล้วก็จะเป็นกลิ่นของเขาซึ่งไม่รู้กลิ่นอะไร เขาดองยังไงให้ทุกอนูสามารถดูดแล้วเนื้อออกมาเลยอะแบบเนื้อไม่ติดกับกระดองอะนี่คือคุณสมบัติที่ดีเลยนะ กุ้งคือ the best มากกุ้งคืออร่อยเกินคาดไปเลยอะ
อือหือ
อยากถามทางร้านว่าทำไมแซลมอนถึงแบบไม่มีเมนูใหม่กับเขาบ้างอ่ะเดี๋ยวลองเอาแซลมอนมาคลุกดูทำไมปล่อยแซลมอนให้เหงา ดีแซลมอนกับซอสเผ็ดดีนะทำไมปล่อยให้น้องเหงา ให้อีกร้าน อร่อย award เอาไปเลยอร่อยมากแล้วปูคือไม่ใช่แบบไม่ใช่ว่าจะจับปูอะไรมาเล่นก็ได้อะปูใหญ่แบบขนาดคือคับมือมากโอ้โห พี่น้องพ้องไผ่ไม่ต้องจิ้มเลยนะบอกเลยว่าวันนี้ซีฟู้ดเอามาเป็นพ็อปเท่านั้น จะร้องไห้จริงๆอาหารอร่อยแล้วเราจะพูดคำอื่นได้ไหม มันพูดไม่ได้นะ
บางคนแบบอร่อยทุกอย่างเลยเหรอคะก็ถ้าไม่อร่อยจะอัดคลิปทำไม
เราเล่นถามได้ เฮ้ยซอสเผ็ดคือเผ็ดนะทุกคนคือเผ็ดแบบรู้สึกเผ็ดอะแต่รู้สึกนิดๆนะแล้วจางหายไปไม่ได้เผ็ดแบบส้มตำไทยอะพับก่อน พับอย่างนี้ แล้วก็
อื้อหือ
ทุกคนอย่าลืมไปดูนะนักบุญเลือดเย็นโบจะขึ้นช่องให้นักบุญเลือดเย็น10 รอบเมื่อกี้คือพักแล้วก็แบบกินปูกับน้องแล้วคือดูนักบุญเลือดเย็นคือเขาแบบเหมือนแจกอะทุกคนแบบเป็นยิ้มละ500 500ทุกคนอย่าลืมไปดูนะรีบไปสนับสนุนเขากันเยอะๆนะทุกคนโบก็จะแบบสนับสนุนเขา10ขึ้นให้เลย10 รอบ
ไปดูบังคับดูเลยคือดีมากแบบ
เป็นคอนเทนต์ที่ช่วยเหลือสังคมแบบดีจริงๆอะคือดีอะคือชอบมากเลยอะแต่เอาจริงๆมันจะดีกว่านี้ถ้าแบบคนไทยทุกคนได้ใช้ชีวิตของตัวเองอะเนาะที่ดีโดยที่แบบ
คือเห็นแบบทุกคนแบบต้องออกมาช่วยเหลือกันตลอดเลยแบบภาคเอกชนหรือว่าอะไรเงี้ยต้องออกมาช่วยเหลือกันตลอด
นั่นแหละแต่ภาคนั้นยังนิ่งอยู่ ทุกคนอย่าลืมนะไปดูนะยิ้มละ500อ่ะคือแบบโคตรดีเลยอ่ะแบบ respect พี่เขามากทำไมเขาดีขนาดนั้น เราก็คือกินต่อไป
กินต่อไปเรื่อยๆ
<laughs> ตลกแดกต่อไปนะทุกคนถ้ามีโอกาสโบจะทำคอนเทนต์แบบนี้บ้างนะแต่ว่าตอนนี้ไม่มีเงิน <laughs> โบไม่มีเงินที่จะไปช่วยเหลือใครแต่ว่ามันช่วยเหลือทางอื่นได้เว้ยสักวันคือตอนแรกอะเราคิดกันว่าเราจะทำคอนเทนต์ฉลอง 400,000 sub ทุกคนเตรียมติดตามชมเร็วๆนี้นะเพราะว่าเหมือนกับเราอะ
ได้กินทุกวันนี้ก็เพราะว่าทุกคนสนับสนุนเราใช่ไหมเราก็เลยอยากเอาอะไรต่างๆที่เราได้มาคืนสู่สังคมบ้างคืนสู่คนดูบ้าง
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเร็วๆนี้คลิป 400,000 sub กำลังจะมานะคะฉลองเดี๋ยวหาวันลงก่อน <laughs> หาวันถ่ายก่อนเดี๋ยวเราจะไปถ่ายกันนะทุกคนคลิป 400,000 sub แต่ใดๆก็คืออย่าลืมไปดูนะทุกคนนักบุญเลือดเย็นอย่าลืมไปดูกันนะบังคับดูไปดูให้พี่เขาเยอะๆเขาจะได้เงินจาก YouTube ไปเยอะแล้วเขาก็ไปช่วยเหลือคนอีก ตอนนี้นะคะชิมชิมเขาไม่ได้จ้างนะทุกคนแต่ว่าเขาเคยส่งมาให้กินก็เลยกินของเขาอีกปีใหม่นี้ไม่รู้จะหาของขวัญอะไรเป็นของขวัญให้คนที่คุณรักโบแนะนำเลยค่ะเป็น gift set นะคะเดี๋ยวโบจะ insert รูปให้นะทุกคนก็คือข้างในเนี้ยก็จะมีเป็นชิมชิมของเขาเป็นแบบพวกกุ้งดองปูดองสำหรับสายดองนะทุกคนใครที่อยากจะส่งของพวกนี้เป็นของขวัญปีใหม่ให้นะก็ไปติดต่อได้ที่ IG ชิมชิมเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญโบมีแจกด้วย5รางวัลแต่ไม่ได้แจกในนี้นะคะโบมีแจกให้ทุกคนตามไปในเพจโบนะเดี๋ยวโบจะขึ้นให้นี่เพจโบยังไม่บอกกติกานะทุกคนใครที่อยากได้ให้ตามไปที่เพจไปกดไลค์เพจโบด้วยนะคะแล้วก็แชร์นะคะแต่ว่ากติกาจะอยู่ใต้รูปเดี๋ยวโบจะขึ้นให้ว่ารูปนี้นะก็เตรียมไปดูกติกากันนะคะแล้วก็แจกทั้งหมด5รางวัลนะคะทำได้แค่นี้ก่อนสำหรับวันนี้นะคะอย่าลืมนะคะ TikTok IG Twitter เพจ YouTube นี่นะคะอย่าลืมนะคะไปกดติดตามกันด้วยขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เตรียมดูนะคะคลิปฉลอง400,000 sub นะคะ เร็วๆนี้เร็วมากๆแบบ soon เลย soon ขอบคุณค่ะ ช่วยกันกดไลค์แล้วก็ subscribe ให้ถึง 500,000 sub นะคะทุกคน และเราจะมา
ช่วยกันทำให้สังคมดีขึ้นค่ะเราไม่ต้องรอพึ่งคนใหญ่คนโต เราไม่ต้องรอพึ่งใครนะคะเราพึ่งตัวเองก็ได้ค่ะบ๊ายบาย